ก็ช่วงนี้ฮะแน่นอนเราพูดถึงมาตรการในการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์นะฮะเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยของเราเนี่ยได้มีบ้านในฝัน
ค่ะ
และสถานการณ์ของทิศทางของอสังหาริมทรัพย์ในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
อยากทราบใช่ไหมฮะ
อยากทราบแล้วล่ะค่ะพี่บอล
นี่ วันนี้ฮะต้องบอกว่ามีหนึ่งแขกรับเชิญนะฮะที่จะมาพูดคุยในรายการ Better Future ด้วยนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการ TerraBkk.com นะฮะท่านสุมิตราวงศ์ภักดีนะฮะซึ่งตอนนี้พร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะฮะจะมาพูดคุยเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนี่นะฮะแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงและแนวทางในการแก้ปัญหาด้วย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุมิตราค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐได้ออกมาตรการในการกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยให้เพิ่มมากขึ้นภาพรวมของสถานการณ์ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะสถานการณ์
ครับ อืม
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าสถานการณ์ถ้าต้นปีนะคะ
อืม
ก็คือที่ผ่านมาก็คือเรียกว่า Q1 เนี่ย
ค่ะ
สถานการณ์ทรงตัวมาก หรืออย่างบางโครงการเนี่ยยอดขายก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นจากปลายปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็หลายฝ่ายก็บ่นอุบกันว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ได้มีมาตรการด้านอสังหามาช่วยกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
จะเป็นสถานการณ์ในช่วง Q1 แต่ว่า
อืม
ด้วยมาตรการของรัฐอะค่ะที่เพิ่งออกมาก่อนช่วงสงกรานต์เนี้ย
ค่ะ
ก็จริงก็เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ประกอบการหรือว่ากับประชาชนด้วยแหละ
อืม
แต่ว่าพอออกมาปุ๊บก็ปิดปีใหม่ก่อนใช่ป่ะคะ มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้เห็นว่ามันคึกคักมาก
อืม
แต่ว่าผู้ประกอบการเองอะค่ะ หรือว่าผู้บริโภคเองที่เราเจออะค่ะ ทุกคนก็ดีใจ ก็คือรู้สึกว่ามาตรการเนี้ยมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็กระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ได้ค่ะ
ครับแล้วเรื่องของกลุ่มช่วง
ค่ะ
period หรือว่าช่วงเวลาที่ซื้อบ้านเนี่ยปัญหาที่เกิดมากที่สุดเนี่ยราคาจะอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่อะครับ
จริงๆก็เป็นตลาดต่ำ3ล้านนี่แหละค่ะที่เขามีปัญหา
อืม 3 ล้านครับ
ค่ะ
ว่าคนที่จะซื้อบ้านราคา1ล้านบาทได้เนี่ยเขาก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทต่อเดือนใช่ป่ะคะ
อืม
ถ้า3ล้านก็จะอยู่ประมาณสัก 45,000 บาทต่อเดือน แล้วก็คือกลุ่มนี้ค่ะก็จะเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่เป็นฐานใหญ่ของประเทศไทยคือว่าในแง่ที่ว่า2ล้านบาทเนี่ยก็คือเด็กจบใหม่หรือว่าคนทำงานเป็น
อืม อืม
blue collar worker 2คนก็ร่วมกันกู้ได้ใช่ปะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาค่ะเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยก็มันยังไม่ค่อยดีใช่ปะคะจากช่วงโควิดอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
คนตกงานเยอะก็คือกลุ่มคนชนชั้นกลางเองหรือว่าเด็กจบใหม่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ไม่สามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ใช่ปะคะเพราะว่าเศรษฐกิจภาพรวมมันไม่ดีมันซบเซาอะค่ะ
อืม
ก็ตลาดกลุ่มนี้ก็จะได้รับกระทบเยอะสุดคือถึงแม้ว่าได้รับผลกระทบเยอะสุดในที่นี้ก็คือว่าแบงค์เนี่ยคืออย่างบาง บางกลุ่มอาชีพ หรือว่าบางบริษัท สมมติว่าเขาไปเริ่มงานกับบริษัทที่เพิ่งจัดตั้งใหม่อย่างเงี้ยค่ะจัดตั้งมาไม่เกิน2ปีหรือ3ปีอะค่ะคือแบงก์ก็ไม่ปล่อยกู้อะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
มันเลยทำให้กลุ่มคนที่มีรายได้ปานกลางถึงน้อยเนี่ยค่ะ ในเมืองไทยเนี่ยจะได้รับการปฏิเสธสินเชื่อค่อนข้างเยอะก็คือว่าเขาจองไปแล้วถึงเวลาเนี่ยใกล้โอนกรรมสิทธิ์แล้วแบงก์ไม่ปล่อย
อืม อา
อืม
เขาก็เสียโอกาสเนาะในการที่จะได้บ้านในฝันของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ถูกต้องค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้หลังจากที่ทางรัฐบาลออกมาตรการในการช่วยเหลือ
อืม อืม
ตลาดอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นแบบนี้กระตุ้นแบบนี้แล้วในมุมมองของผู้ประกอบการค่ะ มาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลได้ออกมาเนี่ยมีส่วนในการขับเคลื่อน ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยได้มากน้อยขนาดไหนคะ
จริงๆต้องบอกว่าในมุมมองของแม่อะค่ะมองว่ามากเลยเพราะว่า
อืม
ปกติอะค่ะไอ้มาตรการที่ว่าช่วยเรื่องค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ
อืม
หรือว่าในส่วนของดอกเบี้ยส่วนใหญ่จะไปถูกช่วยในต่ำกว่า3ล้านแต่คราวนี้รอบนี้รัฐบาลเนี่ยขยายไปที่ตลาด5ล้านด้วยซึ่งอันนี้มันเป็นการปรับสภาพเข้ากับสถานการณ์จริงเพราะว่าโดยเฉพาะพื้นที่เขตเมืองนะคะเราไม่ได้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างเดียวคือหัวเมืองใหญ่ๆอะค่ะในประเทศไทยอะค่ะราคาบ้านนะคะมันก็มีปรับตัวสูงขึ้นนะคะก็คือว่ามันถ้าเราจะซื้อบ้านเดี่ยวระดับราคาแบบ3ล้านต่ำกว่า3ล้านเนี่ยในหัวเมืองต่างๆเนี่ยก็น่าจะหายากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอขึ้นไปเป็น5ล้านนะคะก็ทำให้มันเรียกว่าเป็นจริงมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะฉะนั้นแล้วผู้ประกอบการที่เขาพัฒนาบ้านราคาที่เป็น
อืม ครับ ครับ
3-5 ล้านเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้รับสิทธิประโยชน์นี้ด้วยแล้วก็คืออย่างค่าธรรมเนียมการโอนนะคะก็คือจากเดิมเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยต้องจ่าย
อืม
10,000 บาทต่อการซื้อบ้านราคา1ล้านใช่ไหมคะอยู่ที่ประมาณ
อืม
1% คือเขาจะเก็บ 2% ก็คือฝ่ายละครึ่งก็คือผู้ซื้อ 1% ผู้ขาย 1% อย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
ค่ะ
คือทุกคนทั้งผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยได้รับเหมือนกันก็คือ 0.01% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการซื้อขายเนี่ยราคามันหายไปเลยใช่ป่ะคะ 0.01 ต้องจ่ายแค่ 0.01 กับ 1% อย่างเงี้ยค่ะก็คือผู้ประกอบการก็ได้กำไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ผู้ซื้อเองก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยลงแล้วถ้าผู้ประกอบการเนี่ยสามารถทำกำไรคือมีกำไรมากขึ้นเขาก็มีโอกาสที่เขาจะไปขยายกิจการให้มากขึ้นเกิด
ค่ะ
งานมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าดูตัวเลขของ กระทรวงการคลังอะค่ะสำนักงานสถิติเนี่ยเขาก็มีปล่อยตัวเลขออกมาว่าภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะคือในการกระตุ้นไปที่ภาคอสังหาเนี่ยมันจะเกิด multiple effect ก็คือว่า
อืม
มันสามารถ กระจายรายได้หรือว่ามันไม่ใช่ดีเฉพาะภาคอสังหาอย่างเดียวเนี่ยไปสู่ภาคบริการได้หรือว่าไปสู่สินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นช่วยกระตุ้นในระดับที่แบบเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 0.13 เท่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
นี่
เนี่ยถ้าภาพรวมอ่ะคือมันดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในมุมมองของผู้ประกอบการ
อืม
happy นะฮะที่ภาครัฐเนี่ยออกมาตรการ
happy มากนะคะ
ในการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้ภาครัฐฟังอยู่ถามแทนเลยว่าอยากจะแนะนำหรือว่ามีข้อเสนอแนะอื่นๆอีกไหมนะฮะในการที่
อืม ใช่หรือว่ามีข้ออะไรที่แบบต้องการเพิ่มอีกหรือเปล่านะคะ
ใช่ต้องการเพิ่ม เชิญได้เลยนะฮะตรงนี้
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะตอนนี้คือทางจริงๆมันจะมีหน่วยงานก็คือสมาคมทั้ง7สมาคมที่เกี่ยวข้อง
อืม ครับ
อสังหาริมทรัพย์อะค่ะเขาก็พยายามผลักดันอีก2เรื่องก็คือเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องleasehold อะค่ะคือการทำสัญญาสิทธิการเช่าระยะยาวก็คือว่า
อืม
ค่ะ
ตอน บ้านเราอะกำหนดไว้อยู่ที่30ปีเนี่ยค่ะแต่คือว่าถ้า ในการจดทะเบียนสิทธิการเช่าเนี่ยได้รอบละ30ปีเราก็ต้องไปต่ออีก30 30ซึ่งตัวนี้ถือว่าเราน้อยมากถ้าเทียบกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเองนะคะยังไม่ต้องไปเทียบไกลถึงแบบ ประเทศยุโรปที่แบบอย่างอังกฤษเนี่ย สิทธิการเช่า100ปีอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าฮ่องกงสิทธิการเช่า100ปีซึ่ง
ครับ
อันเนี้ยก็มองว่าควรจะขยายจาก30ปีให้มากขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
ต้องว่าจริงๆเหตุผลข้อนี้มันเกิดจากอะไรเพราะว่าอันเรื่องแรกเลยอะค่ะก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าตอนนี้ประชากรประเทศไทยเราอะค่ะคือเราเป็นสังคมสูงวัยแล้วใช่ป่ะคะสังคมพอเราสังคมสูงวัยให้เรานึกภาพของญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเขามีปัญหาที่ผ่านมาค่ะที่ประเทศเขาแบบมันไม่มีกำลังซื้อไม่มีคนขับเคลื่อนภายในประเทศก็ทำให้
ครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจตกต่ำนะคะเขาทำยังไงแก้ปัญหาเขาต้องเปิดประเทศใช่ป่ะคะพอเปิดประเทศแล้วเนี่ยชาวต่างชาติก็เข้ามาเที่ยวเข้ามาอยู่อาศัยเข้ามาจับจ่ายเหมือนกันก็คือว่าของบ้านเราอะค่ะก็คือถ้าเราไม่ให้เขาถือสิทธิครอบครองในที่ดินซึ่งอันเนี้ยมันก็มีข้อดีใช่ป่ะคะเพราะว่าสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับคนไทยอะไรเงี้ยค่ะเราก็ขยายสิทธิการเช่านี้ให้มันมากขึ้นปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์จริงใช่ป่ะคะเพราะเราอยากให้เขาเข้ามาให้เขามาใช้จ่ายเพราะว่าคนที่จะเข้ามาในประเทศเราเนี่ยค่ะมาซื้อเนี่ยคือเขามีกำลังซื้อสูงกว่าเราใช่
อืม อืม
ค่ะ
ป่ะ
ครับ
กำลังซื้อสูงกว่าเราเขาก็มาจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นภาคบริการมันก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าตัวเนี้ยก็คิดว่ารัฐบาลก็น่าจะปรับเพราะว่าเราไม่ต้องไปขอให้เขาซื้อที่ดินได้แต่ว่าเราให้ซื้อสิทธิการเช่าที่ยาวขึ้นมันก็จะมั่นใจใช่ปะคะเพราะว่าหนึ่งช่วงชีวิตอายุคนนะคะเขาก็คาดหวังว่าเขาจะอยู่เกิน30นะคะก็
อืม
ค่ะ
อืม
คือเราอยากไปอาจจะ45หรือ60อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเนี่ยแหม่มจะเจอuser
ครับ
คือ consumer ทั่วไปเนี่ยคือตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้นะคะอย่างค่าธรรมเนียมการโอนตอนนี้เราไป fix อยู่ที่เป็นบ้านต้องมีสิ่งก่อสร้างมันก็จะมีพวกที่ดินเปล่าอะค่ะที่ยังไม่ได้มาตรการนี้ก็คือว่าอย่างชาวเกษตรกรเนาะหรือว่าชาวบ้านธรรมดาที่เขามีที่ดินแล้วเขาอยากจะซื้อขายเปลี่ยนมือไปเป็นอย่างอื่นนะคะเขาก็ยังไม่ได้เข้าสู่มาตรการ
ครับ
0.01% นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คิดว่า
อืม
ถ้าที่ดินเปล่าเราอาจจะไปจำกัดสิทธิ์เหมือนเดิมก็คือว่าอยู่ในเลนส์ประมาณสัก3ล้านหรือ5ล้านตามสูตรเดิมของพวกที่อยู่อาศัยอาคารพร้อมสิ่งก่อสร้างนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆอีกมาตรการหนึ่งที่ทาง7องค์กรนะคะเขาพยายามที่จะผลักดันก็คือว่าเรื่อง
อืม
การลดการกำหนดขนาดของอาคารก็คือขนาดของที่ดินก็คือว่าปัจจุบันนะคะถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยมันจะต้อง50ตารางวาขึ้นไปแต่ตอนนี้เราจะเห็นบ้านแฝดก็คือการพัฒนาบ้านแฝดเกิดขึ้นมากมายซึ่งหน้าตาบ้านเดี่ยวมากแต่มันไปติดข้อจำกัดตรงเนี้ยว่ามันไม่สามารถเรียกว่าบ้านเดี่ยวได้ทั้งที่รูปแบบการดีไซน์มันเหมือนบ้านเดี่ยวเขาก็จะ
ครับ
ค่ะ
พยายามผลักดันว่าให้ขยับลงมาได้ไหมว่าบ้านเดี่ยวไม่จำเป็นต้องไปเรียกว่า50วาให้มันเล็กลงกว่านั้นอีกได้ไหมสัก45
อืม
40วา35วาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อีกอันนึงอันเนี้ยเป็นส่วนตัวของแบบเองเช่นว่าผู้ซื้อบ้านตอนเนี้ยค่ะดอกเบี้ยเนี่ยสามารถที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีเนี่ยสูงสุดได้แค่100,000
อืม
บาทซึ่งมันก็จะไม่ค่อยเป็นความจริงเท่าไหร่ถ้าเขาซื้อบ้านระดับราคา5ล้านบาทเนี่ยค่ะดอกเบี้ยเงินกู้มันเกิน100,000อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
คือแบบคิดว่าการลดหย่อนภาษีส่วนบุคคลเนี่ยควรที่จะปรับตามมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม นี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วคาดการณ์ว่าอสังหาริมทรัพย์หลังจากนี้ฮะจะมีทิศทางไปในทิศทางไหนฮะคุณแหม่มครับ
ค่ะก็จริงๆตอนนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากทั้งในแง่ผู้ประกอบการเองหรือว่าผู้ซื้อบ้านนะคะก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นจากเดิมที่ปกติอะค่ะไตรมาส 2อะค่ะของปีมันจะซบอยู่แล้วเพราะว่ามันจะเป็นช่วงทั้งเทศกาลปีใหม่เด็กนักเรียนเปิดเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มาตรการเปิดหน้ามาตรการเนี้ยค่ะเข้ามาช่วยอะมันก็จะช่วยผลักตลาดให้ดีขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะคะในส่วนของเรื่องตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยที่เชื่อว่าจะมีแนวโน้มที่เติบโตแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะคุณสุมิตราวงศ์ภักดีกรรมการผู้จัดการ
ครับ
TerraBkk.com ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะฮะมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เพื่อฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยของเรา
ใช่ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม